ครับเจอกันที่สนาม อาจารย์กุดพุทธบูชานะครับ เป็นแล้วก็ป๋าเตี้ยพระรามสามกับเจ้าเตี้ยบางมดนะครับจับคู่กัน ฝั่งหันหลังมาเบอร์เจ็ดกับเสื้อสีฟ้าเป็นเจ้าตั้มสายลมภูรชากับเฮียวุฒินะครับ แต้มตามสองต่อสามนะครับป๋าเตี้ยเปิด ยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียวดีนะครับ ทักทายทั้งสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ สามต่อสองครับป๋าเตี้ยกำลังจะเสิร์ฟมา เปิด ยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าตั้มนะครับ ทักทายทั้งห้าท่านนะครับ สองต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปครับเจ้าเตี้ยเปิดเอายกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไงเต็มรอบดีนะครับ สามต่อสองครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิดหัว เอายกขึ้นมา ทักทายเจ้าเดียพร้อมพัง เอา เจ้าตั้ม เสิร์ฟไปนะครับเจ้าเตี้ยเปิดเอายกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไงเตะเตะใส่เน็ตนะครับ ป๋าเตี้ยว่าไงเอาโดนหัวเจ้าตั้มนะครับเจ้าตั้มว่าไง เอาโดนเกี่ยวเจ้าเตี้ยบางมดนะครับป๋าเตี้ยว่าไงบินอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยดี ใส่เสียงเนื้อตะกร้อนะ สามต่อสามนะครับ ป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาจะตั้มเปิดหัว เปิดไม่ออกนะครับ หยอด เอาทักทายป๋าเตี้ยพระรามสองนะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสองมาดูป๋าเตี้ยพระรามสามเตะนะครับ ทักทายทั้งยี่สิบท่านที่เข้ามาติดตามนะตอนนี้นะครับตั้มเสิร์ฟไป ยกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไงป๋าเตี้ยบินหยอด เอาเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิดหัว เดี๋ยววุฒิยกเข้าไปเจ้าตั้มว่าไงหยอด ป๋าเตี้ยมงมาเปิด ยกขึ้นไปเจ้าตั้มว่าไงเฉียวเรียบร้อยดี ทักทาย ป๋าหนาวแล้วครับแล้วทักทายเจ้าตีน้อยร้อยปอนด์นะครับทักทายทั้งยี่สิบสองท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ เราเจอกันที่สนามอาจารย์กุดพุทธบูชานะครับ เอาหยอดเอาแล้วครับ เจ้าตั้มว่าไงปาดเรียบร้อยดีนะครับ บัดดีแอดนะครับไม่ใช่แอด ป๋าหนาวพิมพ์ตกแล้วครับเอาป๋าเตี้ยเปิด ว่าไงป๋าเตี้ย เอาเปิดเจ้าตั้มว่าไงเตะเรียบร้อยดี ห้าต่อสองครับ เจ้าตั้มสายลมภูรชากำลังจะเสิร์ฟไปนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเตี้ยบางมดเปิดเจ้าเตี้ยยกขึ้นมาป๋าเตี้ยบินไม่บิน เอาแล้วครับ ยุ่งยุ่ง เตะกับไผ่ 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 ผู้ได้ขัง ได้ขังกับไผ่ นิดนะ ได้เพราะสามแต้มบ่ล่ะ อันนี้ได้เพราะสามแต้มบ่ ทักทายทั้งยี่สิบท่านนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับในเพจคนรักตะกร้อนะครับ
บอกว่าซ้อมได้เศร้าคนเลย
เจ็ดต่อสามนะครับเจ้าตั้มเสิร์ฟมา เตี้ยเปิดเอายกขึ้นไปป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้วป๋าเตี้ยบินแล้วครับ
เอาจัดไปได้เลยไปไปเอา สะดวกเลย
สามต่อเจ็ดนะครับ ป๋าเตี้ยเสิร์ฟไป เจ้าตั้มเปิดอาวุธยกเข้ามาเจ้าตั้มว่าไงมงมาเรียบร้อยดี เจ็ดต่อสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัวป๋าเตี้ยยกกลับไปป๋าเตี้ยว่าไงเขียวโดนเขียวเจ้าตั้ม สามต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหัว เอายกขึ้นไปเจ้าตั้มว่าไงเขียวโดนเขียวป๋าเตี้ย เอา สี่ต่อเจ็ดนะครับป๋าเตี้ยไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม เสิร์ฟไปเจ้าตั้มเปิดหัวเปิดไม่ออกเล่นเองนะครับ เอาเขียวมา ห้าเจ็ดนะครับเอาเสือไปจะตั้มเปิดเอายกขึ้นมาจะตั้มว่าไงมงหยอด เจ็ดต่อห้านะครับ ตั้มเสิร์ฟมาจะเตี้ยเปิด เอายกเข้าไปป๋าเตี้ยบินไม่บินบินแล้วป๋าเตี้ยบินรอบดึกแล้วครับตอนนี้ ห้าต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟไปจะตั้มเปิดหัว เอาบดยกมาจะตั้มว่าไงเขียวโดนมือป๋าเตี้ยทั้งมือทั้งเท้าพร้อมๆกันนะครับ เจ็ดต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปป๋าเตี้ยเปิดหัว เอายกขึ้นมาป๋าเตี้ยบิน ห้าต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟไปจะตั้มเปิดหัว เปิดไม่ออกนะครับเตะเองซะแล้ว เจ้าตั้มว่าไง โดนเกี่ยวป๋าเตี้ยเข้าไปว่าไง เอาแล้วหกเจ็ดแล้วครับไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้ม
กี่โมงกี่โมง โอ้ ยเร็วจัง ไปไหนไม่ได้เลยเต้โอ้โหดูดิ โอ้ตายแล้วนั่งรอ
เจ้าตั้มว่าไงเขียวเรียบร้อยดี ตั้มเสือมาเจ้าเตี้ยเปิด อย่ายกเข้ามาป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้วป๋าเตี้ยบินรอบมิกไหนแล้วครับตอนนี้ เอาละครับมีมีอาชีพน้ำมะพร้าวแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเจ้าเตี้ยเจ้าเตี้ย เขาจะอาชีพน้ำมะพร้าวแล้วครับน้ำมะพร้าวเป็นเหตุแล้วครับตอนนี้ ตั้มเปิดด้วยเขายกขึ้นมาเจ้าตั้มว่าไงเตะเรียบร้อยดี ตอนนี้น้ำมะพร้าวเป็นเหตุแล้วครับตอนนี้ แพ้ชนะอยู่ที่น้ำมะพร้าวแล้วครับตอนนี้
โอ้ซุ้มต้นทิมแล้วน้ำมะพร้าวเนี่ย
เติมมาป๋าเตี้ยเปิด เอายกป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้ว หกต่อเจ็ดนะครับ ตั้มเปิดเอายกขึ้นมาจะตั้มว่าไงเขียวโดนหัว ยกเข้าไปป๋าเตี้ยบินแล้วเอาแล้ว เจ็ดเท่าแล้วครับตอนนี้ ป๋าเตี้ยบินแล้ว เอาเสือไป ตั้ม เติมมา ป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้วเอาแล้ว แพ้ชนะอยู่ที่น้ำมะพร้าวนะครับตอนนี้ น้ำมะพร้าวเป็นเหตุ กินไปสี่ลูกแข็ง กินไปสี่ลูกขึ้นทั้งคืนเลย ลุกทั้งคืน เข้าห้องน้ำทั้งคืน
กูเสมอฟังตรงขามวะ เบียร์เบียร์เบิร์ดเป็นไรพอดีกูเสมอฟังตรงขาม
แปดต่อเจ็ดนะครับ ตั้มเสิร์ฟมาแต่เตี้ยเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ป๋าเตี้ยบินไม่บินบิน บินออกแล้วครับป๋าเตี้ยบินออกแล้วครับ เอาละครับจะได้กินน้ำมะพร้าวหรือไม่ได้กินเดี๋ยวรู้นะครับน้ำมะพร้าวเป็นเหตุ
ว่าที่ว่าเสียทั้งหมดนี้บ่อย ลูกพี่นี่ ก็ให้กันคักเสือเนี่ย
น้ำมะพร้าวเป็นเหตุนะครับตอนนี้ ก็ดีนะครับลงเส้น
ลบไปพี่ ลบไปสอก
เสิร์ฟมากับป๋าเตี้ยเปิดป๋าเตี้ยยกเข้าไปป๋าเตี้ยว่าไง เจ็ดต่อสิบนะครับ ป๋าเตี้ยเสิร์ฟไปจะตั้มเปิดหัวเปิดไม่ออกลงเล่นเองนะครับว่าไงเตะโดนเกี่ยวป๋าเตี้ยเอาวิ่งคุกคิวคิวไปเอาว่าไงป๋าเตี้ยเตะบิน เอาแล้วครับบินขึ้นแล้วครับป๋าเตี้ย จะได้กินน้ำมะพร้าวหรือไม่คืนนี้ แปดต่อสิบแล้วนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้ม แปดต่อสิบนะครับ ตั้มเปิดเนี่ยวุฒยกเข้ามาจะตั้มว่าไงยกหล่นนะครับ อยู่ที่ป๋าเตี้ยบินบินโดนเขา เอาแล้วครับเก้าต่อสิบแล้วครับตอนนี้ เก้าต่อสิบนะครับเสือไปจะตั้ม สิบต่อสิบนะครับเอาแล้วครับ แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ ตั้มทำให้เสียหายไปสี่ลูกแล้วครับ เสิร์ฟมาครับ เปิดเอายกป๋าเตี้ยว่าไงบิน
รถตัวน้อยไปไหนรถตัวน้อยไม่เห็นตัวน้อยเลย เมื่อกี้รถรถแกจอดอยู่เนี่ยเลย รถจอดอยู่เนี่ย แค่ผู้เฒ่า
เสิร์ฟไปจะตั้มเปิดเอายกขึ้นมาจะตั้มว่าไงมงยอดเรียบร้อยดี
เป็ดโคตรเยอะเลยลูกสาว
สิบต่อสิบนะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดป๋าเตี้ยต้อง ว่าไงป๋าเตี้ยบินแล้ว
เจ็บหนัก รถก็พังอีกยืมรถพี่เกียงใช้อีกเลยเนี่ย
เสิร์ฟไปจะตั้มเปิดหัว หลุดยกมาจะตั้มว่าไงเตะโดนเกี่ยวป๋าเตี้ยนะครับ เอาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบลูกเดียวเกมแล้วครับ เอายกล้นนะครับอยู่ที่ป๋าเตี้ยนะครับตอนนี้เตะเรียบร้อยเอา ก็ยังไม่เกมนะครับไอเน็ตไอเน็ตถอยออกแล้วก็พัดเกม สิบต่อสิบเอ็ดนะครับแต่ก็ยังไม่เกมนะครับเมื่อกี้เสิร์ฟมาเปิด อยู่ที่ป๋าเตี้ยนะครับยกล้นไปแล้วเปิด ว่าไงเจ้าตั้ม เรียบร้อยเอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟมาครับเปิด ป๋าเตี้ยว่าไง เอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ อยู่ที่ป๋าเตี้ยจะเสิร์ฟข้ามหรือไม่ข้ามนะครับสิบ เอ็ดต่อสิบเอ็ด เปิด เอายกมา เอาแล้วครับสามสองรองสามสองรองเขาว่ากันไป แอดมินอยู่ข้างบน ถ่ายให้สมาชิกทางบ้านได้ติดตาม สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดเอายกขึ้นมาป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้ว เปิด ยกขึ้นมาเจ้าตั้มว่าไงเตะดี อันนี้แพ้ชนะใครก็ออกได้ถ้าใครได้เสิร์ฟ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดลูกเดียวเกมนี้ไม่เกมนะครับเจ้าตั้มผู้ให้คำตอบ เสิร์ฟข้ามไม่ข้ามเสิร์ฟข้ามมีโอกาสเกม เอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดเอายกขึ้นไปป๋าเตี้ยบินแล้ว สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดลูกเดียวเกมนะครับ เอาเสือไปแล้วเปิด ยกขึ้นมา มองมาเอาเปิดเอายก ฝั่งเจ้าตั้มเสียจังหวะนะครับแต่ฝั่งเจ้าเตี้ยไปเตะเน็ตนะครับเอาแล้ว แต่ก็ลูกกลมๆสิบสองลูกอะไรก็เกิดขึ้นได้น้ำมะพร้าวเป็นเหตุ แพ้ชนะอยู่ที่น้ำมะพร้าว สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกม เอาแตกไม่แตกเอาไม่แตกป๋าเตี้ยว่าไงบินแล้วเอาโดนเขาเอา
แต้มโคตรดี
เจอไป ตั้มเปิด ยกว่าไงแต่ว่าป๋าเตี้ยออกโอ้โห เอาแล้วครับ สองหนึ่งลอง เกมไม่เกมนะครับอยู่ที่เจ้าตั้มนะครับเอาทักทายเจ้าเทพทองหล่อนะครับเข้ามาตอนดึกเอาเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดหัว เอาเตี้ยยกเข้าไปเอา เอา เอาเกมไปแล้วครับโอ้โห มันไม่มันไหมน้ำมะพร้าวเป็นเหตุ แพ้ชนะอยู่ที่น้ำมะพร้าว คนแพ้ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวอดแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ